สวัสดีค่ะ วันนี้อ้วนก็จะมาลงคลิปดอกนี้นะคะ นี่มันก็จะประมาณนี้นะคะ เริ่มกันเลย ไหมของอ้วนใช้เบอร์ 20 นะคะ แล้วก็เข็มก็เบอร์ 7 ก็จะแน่นหน่อยเล็กหน่อย มันอยู่ที่ขนาดไหมด้วยนะคะ ม้วน ม้วน สองม้วน ม้วน แล้วก็เนี่ย เป็นห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็จับไว้ แล้วก็ทำโซ่ 3ขึ้นไปนะคะ แล้วก็พอ 1 คอลงไปในห่วงเลยค่ะ ลงในห่วงเลย พอ 1 คอ 1 23 หลักนะคะ 2 3 จับตรงนี้ไปด้วยนะ ระวังมันหลุด เดี๋ยวเราจะดึงนะคะ ทำไป 23 หลักนะคะ ค่ะ พอครบ 23 หลัก เราก็ดึงไหมตรงนี้นะคะ ดึงเลยให้มันปิดไปเลยนะคะ แล้วเราก็มาเชื่อม เชื่อมกับหลักแรกนะคะ นี่ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ เสร็จต่อไปแถวที่ 2 ก็คือ โซ่ขึ้นไป 3 1 2 3 แล้วก็โซ่ขั้นกลาง 1 นะคะ โซ่ขั้นกลาง 1 เนาะ 1 แล้วก็ถักพอ 1 คอไปทุกหลักเลยค่ะ 23 หลักนะคะ โซ่ขั้นกลาง 1 พอ 1 คอ โซ่ขั้นกลาง 1 ไปทุกหลักแบบนี้ค่ะ ให้ครบทุกหลักเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เห็นไหม พอครบ 23 เราก็มาเชื่อมค่ะ เชื่อมก็นับขึ้นไป 1 2 3 นะคะ ก็จะได้แถวที่2ต่อไปแถวที่3ก็คือ เหมือนกันค่ะโซ่3โซ่3แต่ว่าที่นี้ก็คือ โซ่ขั้นกลาง2 2 3 4 5ก็เป็น5นะคะ5เสร็จแล้วก็พอ1คอ แล้วก็โซ่2ขั้นกลางนะคะ1 2 1 2 1 2แบบนี้จนครบทุกหลักนะคะ ครบแล้วก็เชื่อมที่หลักที่3 1 2 3อย่างนี้นะคะ พิว นี่ เราก็จะได้1 2 3แถวสำหรับแถวที่4ก็ทำเหมือนกับแถวที่3เลยนะคะก็คือ โซ่ขั้นกลาง2เหมือนกันนะคะ ทำแบบนี้นะคะไปจนครบ ค่ะครบแล้ว1 2 3ก็เชื่อมไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ มันก็จะ ของอ้วนก็คือทุกดอกที่ผ่านมามันก็จะห่อนิดนึงนะแต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าใครที่แบบว่า มือเบาๆก็อาจจะไม่เป็นนะคะต่อไปคือเราจะ คอทอนะคะหรือว่า x นั่นเองนะคะก็คือในแพทเทิร์นก็จะเป็นตัว x เนาะ โซ่1แล้วก็ แทงเข้าไปเป็นหลักแรกก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ x 1 x 2แล้วก็ตรงหลักนะคะ ตรงหลัก3 1 2แล้วก็ตรงหลัก 3แบบนี้นะคะจนครบนะคะจนครบ วงกลมนะคะ จบแล้วนะคะ จบแล้วก็รวบ เลยนะคะ ต่อไปก็อีกรอบหนึ่งนะคะ x ทุกหลัก x x ไปเลยทุกหลักเลยนะคะ เห็นหรือเปล่า คือรู้ถึงความลำบากในการ ถ่ายคลิปเลยนะคะ <laughs> X ไปแบบนี้นะคะ เห็นไหม ก็จะ X ไปแบบนี้ ให้ครบทุกหลักเลยนะคะ ค่ะ ครบแล้วนะคะครบแล้วเราก็ รวบ เหมือนเดิมนะคะ รวบ เสร็จแล้วทีนี้ ต่อไปนะคะ ต่อไปเราก็จะ ทำ หลักแรกนะคะก็คือคอทอ ไว้หลักแรกนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้นะคะ นี่ ตรงหลักตรงนี้นะคะ ก็พับ ไม่รู้ว่าคลิปจะยาวไปไหมนะ เนี่ยนะคะพอ พันมาไว้นะคะ1จะเอาหลวมหรือว่าจะเอาแบบแน่นก็อยู่ที่น้ำหนักมือนะคะ2 3 4 5แบบนี้นะคะคล้องมาไว้แบบนี้แล้วก็ รวบทีเดียวนะคะ ชุบ ชิบ นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เราก็มา คอทอในหลักถัดไปนะคะ1 2 3แบบนี้นะคะ นี่แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะทำในหลักถัดไปเนี่ย พัน 1 2 3 4 5 ใครอยากได้ใหญ่ก็ เอาหลายๆรอบก็ได้นะคะแล้วแต่เนาะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็คอทอ 1 2 3แล้วก็ทำหลักถัดไปเหมือนเดิมนะคะทำจนครบนะคะ 1 2 3 4 5ทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆจนครบนะคะ